ถ้าคุณกำลังอยากเป็นเจ้าของเซิร์ฟ Minecraft แนว WarZ แต่ไม่รู้เรื่องระบบปืนและต่างๆอีกมากมาย มาที่นี่เลย NTBCraft บริการระบบ MineZ ซื้อไปพร้อมเปิดได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม สวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับรายการ Party Channel และก็กลับมาอยู่กับผม Party นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า เอ้ยทุยวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft และอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า HitZ นะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูเป็น EP แรกกันเลยทีเดียวนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียว ก็มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านะแม่งมาหมดนะฮะ ทุย ก็มีอะตอมนะฮะ อะตอม อินโทราสุโตะคนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือไม่หล่อนะฮะ
ไปเลย
<laughs> แล้วก็ไอ้ม่อนนะฮะ ม่อนเนอะเพิ่งมาอยู่ในคลิปนี้คลิปแรกหรือเปล่า ขอเสียง
แม่นอีหลีเด้อ
ทุย ว่าวันนี้เราก็จะมาฟาร์มของเซิร์ฟ HitZ กันนะฮะ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่ผมต้องฟาร์มของ คุยอะไรครับ เอาปะล่ะเอาปะล่ะทุย
ไปบวก
ไม่ใช่นะ เราจะไม่หาเรื่องเขา
แป๊บนึง
เรื่องตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะฮะ
ขอเวลา 5 วิกินแฟนตาแบบ
ของฟรี ของฟรี
อาหารเพียบ
ไปไหนดีครับ ไปไหนดีครับ นี่คือรายการซุปตาปาร์ตี้ ไปไหนดีครับ ทุย
ไป Mountain Crest
ไปมาเทนเคสเมืองกลางนะฮะ ลงมาแล้วก็วิ่งหนี
เฮ้ย โอ้เหี้ยโอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่งมาทางนี้นะเว้ย
โอ้
เอ็งเห็นทางอันนี้ปะทางต่ออ่ะของเมืองที่ไปเป็นทางอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างแม่งเฮ้ยที่มันเป็น3ชั้นอ่ะ เป็นเสาโล่งๆไม่มีหลังคาเลย 3ชั้น
ทางไหน
ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนคนตามล่า
3ชั้น 3ชั้น มา เร็วเร็วเร็ว อะตอม
เหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ย
อะตอมนี่ มานี่ดิ อะตอม มานี่ เร็ว
เตะ
โอ๊ย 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 ไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่
เร็ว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 ก่อนที่พวกเทพทูมันจะมา เดี๋ยวก็โดนยิงตายหรอก ไม่ใช่เทพทูหรอก
โอ้
แต่ปืนแม่งแรง ไปแล้วครับ กูจะอยู่ทำไม เราจะไปฟาร์มเหมือนนั่งยินนะฮะ ณ จุดนี้เลย คลิปเรียกน้ำย่อยย่อยน้ำเรียก
ช่วยด้วยโดนคนตี
ก็เรียกน้ำไม่ย่อย
ผมเจอคนพี่ช่วยผมด้วยมันกำลังจะยิงผม ช่วยด้วย
ตายตาย
เอ้ย ตายแล้วรีบมาดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ เร็ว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  เร็วเร็วมาทาง
ยิง
ล่วงล่วงล่วง
เนี้ยเร็วเร็วไอ้ตอม
วิ่งไปวิ่ง
เดี๋ยวผมไปเก็บของก่อน
กำเก็บร้อย ไม่ฟ้า
ผมไม่มีของต้องเข้าใจ
เร็ว วิ่งเลย ตามทางจ้ะ
นี่เป็นหมวก night vision นะครับ ถ้าถอดก็ จังไรแมน
ตามทางไปจ้ะ
จังไรแมน หายหมดเลย
เฮ้ย
นะครับไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยซอมบี้ใส่ชุดเทปทู
เออวิ่งเลย
เร็วดีเร็วดีเร็วดี
โอ้
เออ ชักช้ามากเลย
เกาะ
ไม่ได้เลยณจุดนี้ โอ้โห I am เจอปืน rare แล้วฮะ P90 มั้ง rare ป่ะวะ ไหนลองยิงที่เจ็บป่ะ
ไม่แล้ว
ไม่แลแล้ว
อย่า
เอ้ย
เราเป็นหก
เอ้ย
วันพัน
เจ็บไหมเจ็บไหม
1.5
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวก็โดนเปิดซิงเย็กสักเลย <laughs> เปิดซิงเย็กสักเลย
เปิดไปแล้วเมื่อกี้
เปิดซิงเย็กสักเลย
พี่ต้อมผมมีกระสุน VS เอามา
ไปครับ
อ่ะพี่
ก็เซิร์ฟก็อัปเดตระบบมาใหม่นะฮะ ก็คือระบบ เมื่อคุณถูกตีใน 5 วิปุ๊บก็จะมี Combat Lock ตรงนี้ขึ้นมานะ Combat Lock ก็จะเป็นตัวล็อกห้ามออกจากเซิร์ฟเวอร์หรือดิสนั่นเองนะสำหรับคนที่เบื่อคนดิสก็ได้นะฮะใช่
ถ้าออกก็ตาย
ถ้าออกถ้าไม่รอ 5 วิก็ตาย
เข้าเขียน
5 หรือ 10 วะเออ ประมาณนั้นแหละครับ
ทำไมแถบซีไม่มีอย่างนี้บ้างอี
ก็ตาย เย็ดโคก
โอ้ย
ใช่ไม่เอาลงแอดใส่ไม่ดี
บ้าหรือเปล่าโถ
ตาที่หนึ่ง
อันนี้ใส่ดีครับ
ทำไมเซิร์ฟแถบซีนทำไมเซิร์ฟแถบซีนนี่มันปัญหาเยอะจัง
player นี่ใส่ไม่ดี เดี๋ยวบอก
โอ้ยไม่คิด
อุ้ยได้เป็นคิด
แล้วกัน
เจอไม่คิด
เซิร์ฟนี้ medkit หายากนะฮะ ต้องเข้าใจว่าเจอ medkit แค่อันเดียวแม่งก็ร้องกันแล้ว
โอ้ยเจอไม่คิดอีกแล้ว โอ้ยเจอไม่คิดอีกแล้ว
ทำเหมือนอย่างกับเจอ TT Esport 50 กล่อง
ก็มันหายากนี่นะ
ไปครับไปครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
ที่ยากกว่า
สองทุ่ม 46 แล้วนะ แล้วใครทัก Garena มารัวๆเนี่ย ครับครับครับ
ใครมีแม็กสตาร์แน็กบ้างโอ้ยเหี้ยไม่หล่น
สักครู่สักครู่สักครู่
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ระวังระวัง
Oh shit what the fuck
ระวังระวัง ใครมีแม็กสตาร์แน็กมั่งขอหน่อย ขอสตาร์แน็กหน่อยพี่ๆครับ
แป๊บแป๊บมีอยู่หนึ่งอันเอาไปเลย
พี่
มาเอามาเอามาเอา
โอ้ย
Oh shit no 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 no
พี่ตอมมีสตาร์แน็กไหม
ไม่มีไม่ได้เอามา
อ่ะพี่ก็สูตรมันไม่ได้ใช้สตาร์ไหนวะ
พี่ก็ศูนย์ใช้แม็กพี่ก็ศูนย์นะพี่
ตายตายตาย
เออ
ตั้งเองไม่ใช่
เออ กูตั้งเองกูลืมเอง ไป เราจะไป เราจะบินบินไป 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 เราจะบินไป มาครับ อะไรวะเนี่ย กล่องมันอยู่ตรงไหน กล่องอ่ะ I want to เจอกล่อง อยากฆ่าคนมากเลยเนี่ยซาแล้วเนี่ย เดี๋ยวไป PVP no drop กันโอ้ยเฮ้ยเอ้ยกดขี้ขวาไม่ทันนะครับ อัพโอเค โป๊ะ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 ป๊าป๊าป๊าเฮ้ยเฮ้ยเดินนำด้าได้ไงอ่ะไม่ได้เลย ดูการโดดแบบดิจิตอลนี่เป็นไง
อู้เจอ VSS
ได้ VSS แล้วได้
เอ็น
VSS แล้ว R93 ก็มา SVD ก็มาเก็บทุกอย่างฮะผมแนะนำให้เก็บทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่างโหด
เจอ SPV ก็มา
หมดนะฮะสำหรับเจอด้วยกันเนี่ยแหละโดยเฉพาะ
โอเค
VSS Wintorres
ถ้าเจอเซเทคโรบอทตรงนี้คนหี
โคตรเฮเลยเฮียทุยคงเป็นไม่ได้หรอก
เป็นไปได้พี่
ไล่ตอมก็เงียบนะฮะซึ่งเขาเป็นเหมือนเขาเป็นอะไรสักอย่างโรคใบใช่ไหมตอม
<laughs>
ไป
แม่งไม่พูดอะไรเลย เย็ดคอก
ดูหน้า
อู้ I want to เจอแม็กนะ แม็กก็หายาควรเก็บไว้นะสิ่งที่กากคือให้โยนก็คือ มาซาด้านะฮะมาเอามาทำควยอะไรของแจกฟรียังจะแรงกว่าเลยเย็ดเข้ นี่ฮะแล้วกูจะเอามาซาด้าใส่เซิร์ฟทำไมตั้งแต่แรกวะ
อุ้ย
นั่นดิ
อุ้ย
นี่คือความผิดพี่ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยเหี้ยโอ้โอ้ มอมเก็ตคาเมรา
โอ้อย่าเฮ้ย โอ้ยกูว่ากูตายกูว่ากูตายนี่ไงนี่ไงนี่โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำไม มีอะไรเกิดขึ้น
เฮียจะตายเพราะซอมบี้แล้ว
โอ้ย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 
น่าไอมอนเกือบโดนเปิดซิง เยอะมากไปฆ่าตอมแทนโว้ย
เข้าแคนไหม
อุ้ยไอบ้าแซนไอบ้าแซนได้ไอบ้าแซนละ ขอบคุณมาก
โอ้ซอมบี้
อ้าวไอบ้าแซนไม่มีเอฟเฟกต์ night vision เย็ดเป็ดเลย
เข้าแคนไหมเข้าแคนไหม
อ๋ออย่า I'm sorry สีดาเฮียถอยไป เออ
น้ำมันเพลงไม่ใช่พี่
นะครับ
อุ้ยอุ้ย โดนไอ้บ้าแซนตุ๋ย
เดี๋ยว อะไรไอ้บ้าแซนตุ๋ย
โดนซอมบี้ใส่ไอ้บ้าแซนตุ๋ย
ถ้าเราพิมพ์ไปว่าแคมโพสเหงาจุงนี่พวกเทพทูมันจะมาป่าวะ
1,000,000%
ไม่น่าจะเหลือก็อยากสู้กับคนธรรมดาไหนลองพิมพ์ไปดิ
อู้เจอใบเด็ดดีเอ็กด้วยดิ
แคมโพสเหงาตูด
โอ้พี่ ชี้ไม่น่าไปท้าเขาอย่างนั้นนะ
<laughs> เดี๋ยวมันมาก็ทับสปาวหนีแม่งเลยแค่ โอ้คนไม่แน่ แคมโพสเงียน
เป็นคำที่ไม่ควรพูดนะครับ
สตัน อย่าเดี๋ยวคลิปกูโดนแบน แต่มันก็ควรจะโดนแบนตั้งแต่กูพูดคำหยาบคำแรกแล้ว
อยู่ไหนกันไม่เจอ หาย
ทับ spawn เลยเราหลอกพวกมันมาเว้ยแล้วเราก็ไปที่อื่น <laughs> สูตรเราไปสูตรทับ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
spawn ทับ spawn โอ้นั่นไงกูคาดไว้แล้วกูคาดไว้แล้วตอม แม่งทับ spawn ไม่ได้ด้วยต้องรอไอ้เหี้ย
โอ้โห
เย็ดเป็ดเลยโอเคได้ละ ทับ spawn มายัง
มาแล้ว
ไม่ดีไม่ดี
มายิงไงอะไรเนี่ย โอเคกลับมาแล้วนะฮะเราก็ไปกันต่อเลย ไปแล้วก็ไปที่ ไปยิงกัน หรือพี่โนดอกปะวะไป นะครับโอเคมาแล้วโอ้โหคนเยอะมาก
อุ้ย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  โอ้โอ้เรียบร้อย
มึงโดนกูเปิดซิง
เรียบร้อย
มอนได้เปิดซิงเหรอ
เจ็บทู
เฮ้ยหลังมอน Oh shit oh no no
เออ เอ้ยทำไมยิงไม่เข้าวะ
ไอสัตว์ เนี่ยเข้าใจโอ้อย่า
เห็นได้เวนแน่เวนแน่
มึงเป็นใครเฮียมึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงเป็นใครเฮียกูเป็นคน
แน่เรียบร้อยเรียบร้อย
พูดเองตอบเองไอสัตว์ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
โอ้ย
เก่ง monster monster monster
ไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์
มัน นั่นมันพี่ภาคไม่ใช่เหรออุ้ยเจอเฮ้ยพี่ผมได้กอเพชรฟรี
สามแล้วเหรอ
เอ้ยกูเก็บไป3แล้วโว้ย
พี่ผมได้กอเพชรฟรี
เก็บดีครับ
ชืบมัน
โอ้ย
โอ้ยอุ้ยใครทืบใครวะเนี่ยกูมองไม่เห็นแล้วครับมันมาก PP no drop
ยาวอ่ะ
มาหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
<laughs> โทษไม่ได้ตั้งใจแอมซอรี่สีดายเฮีย
ไม่ใช่ใช่
เต็มหัวโอ้เชียด โอ้ยเฮียเอ้ย
แม็ก VSS ไหม เรียบร้อย พี่มีแม็ก VSS ไหม
เปิดซิงเลือดสาดเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึง
พี่ตี้มีแม็ก VSS ไหม
เอ้ยไอตอมโอ้โหไอตอมบัง
ไม่ได้แดกกูหรอก
อีก
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว
โว้ย
โอ้ยโอ้ย
อย่าบังอุ้ยโอ้โหนั่นไงโอ้โหแล้วมาเป็น tag team เลยไม่ได้มันอ่ะมันมากนะกระสุนหมด
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนหมด
ขอแม็ก VSS หน่อยใครมีมั่ง
12
พี่ตอมมีแม็ก VSS ไหมเนี่ย
ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยทำไมมันวาร์ปได้อะ
โอ้ยแย่ไม่ใช่มอง
เอา เอาพี่โทษ โอ้ยพี่กระสุนผมหมด
กูแหลกป่าวะ กูแหลกโอ้กูแหลกกูแหลกหรือมันแหลกวะ
พี่ตี้พี่ตี้พี่ตี้มีกระสุนไหมพี่ตี้
อุ้ยก่อแตก แป๊บ
พี่ตี้มีกระสุนไหม
กระสุนอะไรอะ
VSS VS
ไม่มีเหมือนกัน ทำไงดี
พี่ตอมอ่ะ
ไม่เป็นไรสู้ไปก่อน
อยู่มีอยู่มันนึง
อุ้ยไม่ตายด้วยอึดอึดเหรออึดเหรอ
หลัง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  หลังหลัง
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยแย่ควักกูตายสองรอบแล้วเนี่ย เฮ้ยไปฟาร์มของแป๊บไม่ได้เดี๋ยวขอไปฟาร์มของก่อนไอ้เหี้ยกู
พี่ตอมขอแม็ก VSS หน่อย
ไฟอิงพ่อมึงอะไอ้นะก็กลับมาต่อนะฮะหลังจากเมื่อกี้มันหลุด ไป Mountain Cave ไปฟาร์มของก่อนนะฮะ ผมว่าผมจะตายที่ Mountain Cave นี่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเทพทูเทพทูสองคน
โอ้ย
Mountain Cave ชิบหาย อย่า ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย Mountain Cave มาเร็วไม่ไหวไม่ไหว
โอ
ไปก็ตายสิ
้ โหพี่พลาด พลาด ดูแม่ง
โอ้มึงพูดง่ายมากตอม โอ้เทพทูมา อย่าเอ้ยของกูจะหายเฮ้ย กูจะร้องไห้แล้วนะเนี่ยเฮียกูฟาร์มตั้งนานมึงมาลาดกูเจ็ดโคก ถอยไปถอยไปอย่า I'm sorry นะนะนะ เอ้ยไม่ได้เออ เฮ้ยหนีขึ้นเขาดิรออะไรแล้วครับ
มันชื่ออะไรบ้าง
วิชิบหายตอมมีกระสุน VSS เปล่า
ชื่ออะไรบ้าง
พี่ตอมขอ VS หน่อยพี่ตอม
มันชื่ออะไรบ้าง
มันอยู่นี่ มีกระสุน SVD หรือ VSS อะไรก็ได้เอามาให้ก่อน
ตอมขอ VS หน่อย ขอกระสุน VS หน่อย
เร็ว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 เฮ้ยไอ้ปอมเอาปูไทยแบ่งพี่2 5 บาทเลยนะ
อยากจะเล่น
เร็ว
มี SVD 6 อันอ่ะ
เออเอามาเลย6อันขอเปิดซีเงงล้อเล่งเอามาอันเดียวก็พอ
ขอกระสุนได้ VD หน่อยพี่ตอม
เอาอะไรกันแน่นะมาห้อง แรก
SVD VSS เอาหมดอะตอนนี้นะจุดนี้นะฮะ
เอาไปคนละ3 อัน
ไอ้ตอมรวยไงรวยแล้วรวยแล้วเก็บไว้
โอ้ยฟาร์มมาเหมือนกัน
มา ขอคอนเออเดี๋ยวไปเปิดซิงก่อน
ดีกัน เดี๋ยวเพิ่งอีกอันนึง เดี๋ยว SVD หาย
เร็วเร็วเร็วเฮ้ย อ้าวกำ
ก็
เฮ้ย
เอา
ไปกินกันเอง
อันนี้แหละได้ชัวร์ๆโอเคเปิดก่อน
เอฟ
เอ้ย ไปฆ่ามันไปแค่แค้น
โอเคไป let's go
หมดตูด
Let's go let's go man let's go ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยสิวะ รออะไรเนี่ย
ใช่ไม่ใช่
ติดฮอนแล้วกู
เก็บของก่อนเก็บของก่อน ของก่อน
ลงมาไหนเนี่ย
โอ้
โนดาแบบ
เปิดซิงเลือดสาดเลย
เปิดซิงเลือดสาดเลยครับ มันไง เสียงออกจะเฟี้ยวอ่ะ วิใครวะ
เรียบร้อย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เฮ้ยทำไมเมาส์มันลื่นเวลาอัดคลิปวะ
หลังหลังหลัง
ช่วยด้วยผม
ไหน
เจอเทพทูผมเจอเทพทู ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยนี่อีกแล้ว
โอ้เทพทูมันจะมาไล่ฟันตูดผมแล้ว
ยิงตีนยิงตีนเราเห็นตีนโอ้เชียด เต็มลังกูเลย เรียบร้อยดับไปครับ
หนีไม่ตัด
ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยเมาส์มันลื่นอะ เล่นยากอะเวลา
ก่อนที่ผมจะตายก่อนที่ผมจะ
เฮ้ยบินบินบินทำไม
มีอันนี้แน่เลยพัดลม เกือบไปดาธนำ อ้อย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 
ลมบินด้วย ของรักอยู่อ่ะ
ใครวะ
เร็วๆผมเจอพี่ช่วยด้วย
เอ้ยโอ้โห เคมันจะโกงไหมเนี่ย
ผมต้องหนีแล้วอ่ะตอนเนี้ย ไม่มีอะไรสู้แล้ว
เปิดซิงเลือดสาดเลย
โดนเลือดสาดไปดิเฮีย เอ้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเกือบได้เมื่อกี้
เอ้ย
โอ้อะไร วะ
A B A B C ที่ชื่อคุณนะพี่ตี้
เอ้ยเอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ยตาย ยากมาก
A B C ชื่อคุณนะพี่ตี้
เฮ้ยเจอ monster เจอ monster เอ้ยเฮ้ย
ผมเองอ่ะ
อ้าวเย็ดโคกโอ้อย่าไม่ได้แดกไม่ได้แดก
เห็นไหมไม่พลาด วงอ่ะดูดี
อะไร
ใช้ยศอ่ะ
อ๋อโอ้โหมันตีรถทีโคตรเยอะยา
ไอ้เหี้ย
นี่ขจัดไปสาม
ของ
โอ้
ไม่
แล้วล่ะ
โหกูจัดไป 3แล้วไอ้เหี้ยกินกามเกมมากเลย
ได้เพิ่มอะไรขึ้นเลย
เฮ้ยภาคเดี๋ยวยิงพี่เราเพื่อนกัน
อะไร
ขอ VSS หน่อยดิภาคเอ้ยไม่ใช่ขอกระสุนขอกระสุนเออ
เดี๋ยว มาสปาเลย
โอ้เชียด
เอาปากระสุนไง
มาสปาเลยพี่มีกระสุนอยู่มีกระสุนอยู่
เฮ้ยสุดยอดมากเอ้ยนะฮะท่านผู้ชมเราก็ได้กระสุนมาแล้วนะฮะ
ดวลกันที่ไหนอ่ะ
โดนกันที่บ้านทุยโดนกันที่ PVP No Dog
ขอกระสุน VS หน่อยดิ
เอาไปเลยครึ่งหนึ่ง มีแค่นี้
โอ้อย่างเยอะ ดาวหนึ่งนะฮะดีกว่าหนึ่งอัน
อ้วก อ้อนจะเยอะ
อ๋ออ๋อ ตอบอีก
ขอ VS หน่อยดิกระสุนน่ะ
เอาไปเลยหนึ่งดาบ
นี่ข้าจัดไป 3แล้วแหละแล้วกูก็ตายโอ้โหสาคิวได้ตั้ง3 ตัว
หมดหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้ไปไฟกับเทพทูมา
อ้าวม่อนใจหมด
มีกระสุน VS ไหมพ่อ
ตอมช่วยด้วยช่วยด้วย
มี
อีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงอยู่ไหน
โอ้จะ
อ๋อขอกระสุน VS หน่อยดิ
ใครยิงไอมอนวะ
ความแม่นของผมเนี่ยมันทำให้ทุกคนต้องร้อง
เปิดซิ
โดนเปิดซิงเฮีย
ทำไมพี่ตอมมีชุดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ไม่เหมียวมันให้มา
เปิดซิงเลือดสาดเลย
ทำไมพี่ตอมมีชุดตีบวกด้วยอ่ะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เหมียวให้มาเหมียวให้มา
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไอเหมียวอะไรนี่แหละ
ข้าวเอ้ยภาคพี่เองภาค
อืม
เคยมีซีแม็กบ้าง
เออ
ภาคมีซีแม็กไหม
โอ้พี่ตอมไม่เท่าเทียมกันเลย
ไม่มีซีแม็กอยู่3อัน
ได้ซีแม็ก
พี่ตี้ผมไปละ
อ่ะ
พี่ตี้มาเอาของผมไป
จะได้ซีแม็กจะได้
อ๋อ
เอ้ยข้างหลังมีคน
ซีแม็ก
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างหลังมีคน
โอ้เชียด
ตาม
เต็มหลังกูเลยนะฮะ
โอ้พี่ตี้มาบังกระสุน
ซีแม็กหน่อย
กูอยากฆ่าได้สัก10ตัวน่าจะเป็นอะไรที่ดีมันจะได้ยินเสียง
เดี๋ยวพี่ตีหัวร้อนพี่ตีไปเอาเซตเทปทูสองมา
ปัญญาอ่อนเลยฮะ
ยิงผมเลยพี่ตี้ยิงผม
อืม
แล้วก็ไปสปาว
เปิดซิงเลือดสาดเลย
ไปสปาวเลยพี่
แป๊บแป๊บขอฆ่าก่อน เราต้องหัวร้อนเกมมิ่งไว้เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะถูกตัดไปบางส่วนเพราะคลิปอาจจะยาวเกินไปนะฮะ
ผมจะได้เอาของให้พี่ตี้ด้วย
มีซีแม็กป่ะภาค
ไม่มีอ่ะมีแต่กระสุน
ถ้าสปอนกัน
VSS อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่มาเอาของเลย
พอก่อนละดีกว่า
เอา กระสุน VS
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก
อ่ะกูให้4 อันพอ
เอาพอก่อนก็ได้นะฮะ
เหลือแค่นี้ พี่ตี้มาเอาของมาผมไปแล้ว
เดี๋ยวพอก่อน นะ
เอ้ยตอมฝากเอาของให้พี่ตี้ด้วย
เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว ทำไมถ้าสปอร์ตแล้วยังไม่ได้อีกวะ นี่นานแล้วเนี่ย รอจนไข่เหี่ยวแล้ว
อะไรบ้างวะเนี่ย ก่อนของเต็ม
เฮ้ยผมขอตัดไปเลยกันฮะท่านผู้ชม
โอเคเอาของให้พี่ตี้ด้วยนะ
นะฮะแล้วก็มาอยู่ที่ spawn แล้วนะฮะ
ไปละ
อืม
สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเลยนะใครชอบก็อย่าลืมเอ่ยเฮียเหลือแค่หมวกด้วย ไม่ใส่เลยดีกว่าท่านจะดูดีกว่า เราไปปิดคลิปนะฮะ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อสมัครรับข้อมูลจากผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Party Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม